อ่าสวัสดีครับก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่ง ก็ จะ ทำการจับฉลากนะครับ ตามสัญญา ขออนุญาตจับก่อนสักครึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่าตอนแรกนัดเอาไว้เที่ยงทีนี้มีธุระด่วนนะครับ ก็เลยเดี๋ยว อ่ามี สิบสอง ท่านนะครับ อ่าก็ลุ้นๆนะครับว่าจะเป็นใครนะครับที่คอมเมนต์เอาไว้ใน YouTube นะครับ สิบสอง ท่านนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของขวัญปีใหม่ นะครับ ส่งฟรีนะครับ อ่า จับขึ้นมาหนึ่งใบเลยนะครับ อันนี้ผม นะครับ มีความใสซื่อตรงอยู่แล้วนะครับ ไม่มีการลำเอียงนะครับ อ่า แผ่นแทนตื่นเต้นนะครับ ปึ๊บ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  อ้าว นี่ใครเนี่ย ประยุทธ์บุญปลูกนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปทาง ไปทางข้อความนะครับ พี่ประยุทธ์นะครับ ขอบคุณมากครับที่ร่วมกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนะครับ ปีใหม่ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ